รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะบ่ายโมงครึ่งติดตามกันได้นะคะทางททบห้าทีวีสาธารณะแห่งแรกและแห่งเดียวนะคะเพื่อความมั่นคงและก็ที่สำคัญท่านผู้ชมคะเรายังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่นี่นะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับหมายเลขโทรศัพท์ที่อยากจะเชิญชวนใครที่ชมรายการอยู่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอยากจะร้องเรียนร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือนะคะตลอดจนปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายโทรเข้ามาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม นะคะสามหมายเลขนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหรือว่าจะทักทายกันเข้ามาทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ของเรา เอส ไอ เอส ที วี ห้า นะคะหรือว่าทาง Facebook ของ ที วี ห้า ก็แจ้งเรื่องราวต่างๆกันเข้ามาได้นะวันนี้มีคุณยายคนหนึ่งนะเดินทางมาจากแถวพรานกนะคะมาขอความช่วยเหลืออายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะคะมาถึงในห้องส่งเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ได้เจอแน่นอนนะคุณยายบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเวนคืนที่ราชพัสดุนะฮะทุกร้อนใจมากเดี๋ยวต้องได้คุยกันนะฮะติดตามชมกันได้แล้วก็แน่นอนฮะท่านผู้ชมใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนจะมาแจ้งกันที่ช่องห้าสนามเป้าเนี่ยใกล้อนุสาวรีย์ชัยก็ได้นะคะวันนี้ค่ะหลายเรื่องนะที่เราจะได้ช่วยเหลือกันเรื่องแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของการจับแก๊งต่างชาตินะฮะที่ปลอมแอปหลอกลงทุนนะฮะเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพหลอกลงทุนกันเยอะนะคำถามถามว่าแล้วตำรวจจับได้ไหมจับได้แล้วนะฮะแต่ว่าจับได้แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นต้องคุยกันนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการหลอกลวงของเขาเดี๋ยวนี้พัฒนาไปอย่างไรบ้างแล้วก็ยังมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่รักน้องหมานะคะก็เป็นประเด็นที่มีการทารุณกรรมสัตว์นะคะเสียชีวิตนะคะด้วยการวางยาเบื่อเนี่ยสิบเก้าตัวด้วยกันแต่ไม่ใช่แค่เพียงสิบเก้าตัวนี้นะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหยังมีเยอะนะคะที่ถูกวางยาหรือว่าถูกทำร้ายนะสำหรับสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักของเราเรื่องนี้นะฮะมีแนวทางออกของปัญหาอย่างไรจะได้พูดคุยกันค่ะตลอดจนทุกร้อนของชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่งนะฮะการตั้งเสาสัญญาณของบริษัทมือถือนะฮะคนที่อยู่ข้างๆบ้านก็บอกกลัวจังเลยกลัวเสาจะล้มลงมาทับบ้านตัวเองนะฮะใครจะช่วยได้ปัญหาเหล่านี้นะฮะติดตามได้ในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์วันนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะที่เราจะเตือนภัยกันเพราะว่ามีคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่น้อยค่ะก็คือเรื่องของ แก๊งต่างชาตินะคะที่ปลอมแอปเรามีในส่วนของผู้ที่ร่วมพูดคุยกันทั้งหมดนะคะห้าท่านด้วยกันค่ะขวามือดิฉันท่านแรกนะคะพันตำรวจเอกธีรภาพยั่งยืนค่ะ ท่านเป็นผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะส่วนท่านที่สองนะคะก็คือคุณอาชินี ปัทมสุคนธ์ค่ะเป็นผู้ช่วยเลขาธิการและก็เป็นหัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนและแจ้งเบาะแสของกลตนะคะส่วนท่านที่สามนะคะท่านอาจารย์ทนายความของเราค่ะอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะจะมาให้คำแนะนำเรื่องข้อกฎหมายด้วยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือท่านพันตำรวจโทภาสกรนภาโชตินะคะรองผู้กำกับการสามนะคะของกองบังคับการปอสเช่นเดียวกันแล้วก็มีในส่วนของผู้เสียหายของเรานะคะที่ถูกหลอกให้ลงทุนคุณแม่รัตนาดูเบค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านชมเยอะๆก็ดีจะได้ไปบอกท่านด้วยนะฮะคุณแม่รัตนาปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่คะคุณแม่ใส่ไม้อ่าพูดใส่ไม้ได้เลย
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้านะคะแล้วคุณแม่ไปสนใจลงทุนใช่ไหมคะคุณแม่คะ
สนใจลงทุนของคุณวิกรนะคะ คุณวิกรมค่ะ
คุณวิกรม อ๋อในในเนื้อหาสาระเขาชวนลงทุนเกี่ยวกับอะไรคะคุณแม่คะ
เกี่ยวกับอะไรที่ซื้อหุ้นของคุณวิกรมที่ตอนนี้เขาขายอยู่นะคะ
ตอนนี้เขาขายอยู่
ค่ะ
อ๋อคุณแม่ได้ยินมาอย่างนั้นใช่ไหมคุณ
ในในในโทรศัพท์ก็มีค่ะ
ในโทรศัพท์ก็มี
ค่ะ
นะคะแล้วตอนที่คุณแม่เห็นเนี่ยนะคะคุณแม่ตัดสินใจจะลงทุนเลยไหมคะคุณแม่
นานค่ะ แล้วก็ช่วงจังหวะที่ลูกไปทำงานไม่ได้เจอ
อ๋อ ค่ะ
พอวันนั้นก็เจอกับลูกก็เลยชวนให้ลูกทำให้
อ๋อแล้วลงทุนไปเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
อ่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแล้วที่คุณแม่ลงทุนไปนี่เขาบอกไหมคะว่าจะได้ผลตอบแทนมายังไงบ้างเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ เขาบอกค่ะ อ่า ทำมาอยู่ในเอกสารทั้งหมดเลย
อ๋อดูดีเลย
คือ ค่ะ ดู ดูดีเลยค่ะ
เขาให้ผลตอบแทนเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ แต่ แต่ถือว่ามันอยู่ได้ระยะยาว สำหรับคนที่มีอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อยู่ได้ระยะยาว
อืม ค่ะ
ถ้าน้องที่รับสายเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง เขาก็อธิบายดีมาก
อืมได้คุยด้วยใช่ไหมคะ
ก็ตอนที่ลูกคุยก็เปิดลำโพงให้ฟัง
ค่ะเอาปากใกล้ๆไมค์ได้เลยอ๋อตอนที่อ๋อแสดงว่าลูกของคุณแม่รัตนาคุยกับน้อง
ค่ะ
น้องมิตรเนี่ยนะฮะมิจฉาชีพเนี่ยนะฮะอืม
เพราะว่าเพราะว่า อ่าลูกเนี่ยเขา เขาโทรเข้าไปในสายไงฮะ แล้วก็เปิด
อ๋อ
เปิดลำโพงให้ฟัง แล้วก็คุยอยู่
ค่ะ พอคุยอยู่แล้วก็ชวนลงทุนกันเลย
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเรามีสายของลูกชายนะฮะลูกชายคุณแม่รัตนาด้วยนะฮะทั้งท่านตำรวจแล้วก็ท่านผู้ช่วยเลขาด้วยก็คือคุณแม่อัฐกรนะฮะอาจารย์เจษฎาเอาขออภัยลูกของคุณแม่ก็คือน้องอัฐกรเนาะคุณอัฐกรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนที่คุณอัฐกรโทรไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนนะฮะกับของคุณวิกรมให้คุณแม่เนี่ยนะฮะเขาบอกเอ่อเงื่อนไขบอกรายละเอียดชัดเจนไหมคะ
อ่าบอกชัดเจนครับคือลงทุนของของกองทุนผู้สูงอายุนะครับ คือลงทุน
ค่ะ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับปันผลประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ
ได้รับปันผลสาม สามเปอร์เซ็นต์ต่อสัปดาห์
ค่ะ
ตกอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท
อ๋อ ก็ไม่ได้แบบเยอะมากนัก
อ่า
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ว่าก็เรียกในสัญญาคือสามเดือนก็คือจะได้ทุกอาทิตย์ตลอดสามเดือนนี้
อืม มีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วแล้วตอนที่เขาอธิบายเนี่ย
ครับผม
คุณอัฐกรพบอะไรที่น่าสงสัยบ้างไหมคะ
อ่าไม่มีนะครับก็คือถามเขาเขาก็บอกว่าอ่าเป็นตัวแทนของอ่าตลาดหลักทรัพย์ตัวตัวลงทุนของอ่ากองทุนตัวนี้ของผู้สูงอายุ
ไม่มี อือฮึค่ะ
อ่าคือสอบถามก็คือมีเอกสารมีอะไรมาให้ดูทุกอย่างเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ เราก็เลยเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมก็เลยเชื่อก็เลยอ่าตกลงลงทุนหนึ่งซื้อซื้อหนึ่งกองคือแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เพียงลงทุนกับกองทุนผู้สูงอายุคุณวิกรมเท่านั้นนะฮะ ยังมีลงทุนส่วนตัวอีก
ครับผม
แปดหมื่น ด้วยใช่ไหมฮะ ของคุณอัฐกรเอง
อ่าใช่ครับคือเป็นเป็นการว่าซื้อของคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วของผมก็คือเหมือนกับว่าโทรไปสอบถามว่าเออมีของแบบที่มันไม่ใช่ของผู้สูงอายุไหม
อันนี้เราถามมิจฉาชีพเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือเห็นเขามีเขามีไอไอเขาเรียกเออตัวสินค้ามามาให้ดูก่อนนะว่าอ่ากองทุนระยะสั้นมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ
โอ้โห เสร็จเลย อืม อือฮึ
อ่าก็บอกอ่าถ้าถ้าสมมติว่าอายุไม่ถึงสี่สิบห้าเนี่ยซื้อได้ไหมก็บอกว่าได้ค่ะแต่ว่าจะเป็นแบบรายวันอะไรประมาณนี้ครับผมเป็นรายวันก็คือเราก็อ่าโอเคคุยกันสักระยะหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
อ่าเขาบอกอ่าลองลองลงทุนดูไหมด้วยยอดประมาณพันกว่าบาทก่อน
ค่ะ
อ่าก็เลยลงทุนดูประมาณพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
แล้วได้ผลยังไงคะ
อ่าทำการเทรดรอบแรกให้กำไรมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วก็เหมือนกับว่าพอเราบอกว่าอ่าโอเคเราจะถอนนะครับจะถอนออกหมดเลยก็คือพอแล้วแค่แค่ตรงนี้คือพอแล้วคือถอนออกบอกถอนไม่ได้อ่าคุณต้องเทรดให้ครบวันหนึ่งนะครับอ่าเทรด
อ๋อ
เทรดให้ครบหนึ่งวันแล้วก็
ค่ะ
พอเทรดไปสักพักหนึ่งก็เริ่มเริ่มที่จะให้ให้เราเติมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้เราทำการว่าเทรดให้จบแล้วก็จะให้ถอนเงินออก
ค่ะ
ครับผม
คุณอัฐกรคะ ตั้งแต่เริ่มเทรดจนถึงวันที่เราจ่ายเขาไป แปดหมื่น บาทนี่ใช้เวลากี่วันคะ
วันเดียวครับ
โอ้วันเดียวหาเงินไม่ได้ แปดหมื่น นะฮะท่านผู้ชม ถ้า ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่โตนะฮะ วันหนึ่ง แปดหมื่น นี่ คุณโอนให้เขานี่กี่ครั้งคะ กว่าจะรวมได้ แปดหมื่น ที่เป็นความเสียหายเนี่ยค่ะ
อ่าหกครั้งครับ
หกครั้ง แสดงว่าต้องทวีคูณ ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และตอนนี้ไปแจ้งความหรือยังคะ
ใช่ครับ อ่าแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
อืมค่ะแจ้งความเรียบร้อยกับทางตำทางหนึ่งสี่สี่หนึ่งไหมฮะหรือว่าที่โรงพักเลยคะ
อ่าทั้งทั้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็โรงพักท้องที่ครับ
ค่ะเอาละนี่คือในส่วนของทางคุณอัฐกรนะนะคุณแม่นี่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สงสัยเพื่อนดูอยู่เพื่อนรีบโทรมาบอกเลยนะคะเนี่ย <laughs> ดิฉันว่านะฮะอ่ะต้องต้องถามทางกรตก่อนเพราะเมื่อกี้นี้นะฮะคุณอัฐกรก็บอกว่าเขาก็อ้างอิงพูดถึงกรตด้วยมีการลงทุนอย่างนี้ด้วยเหรอคะคุณอาชินีคะ
ค่ะ จริงๆต้องพบต้องบอกว่ากลตเนี่ยพบแนวโน้มการหลอกลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ เราเปิดสายด่วนเมื่อตอนมิเอ่อพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยพบว่าเนี่ยมีคนแจ้งเบาะแสเรื่องหลอกลงทุนเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายนะคะแล้วก็
แสดงว่ามีทุกวันเลยนะคะอืม
ใช่ แล้วเป็นออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นพวก Facebook Instagram ไลน์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะรูปแบบก็จะแบบใกล้เคียงกันหรือคล้ายๆกัน เช่นว่ามีการอ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นแบบว่าเอ่อผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีการเหมือนคล้ายๆว่าสามารถให้ผลตอบแทนได้สูงโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็สามารถลงทุนได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มิจฉาชีพต่างๆเนี่ยก็มีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
มีการเปิดเปิดเผยแบบเปิดเปิดเว็บไซต์ปลอมที่เหมือนของเว็บไซต์จริงมากๆ
อืม
หรือมาโพสต์
ค่ะ
สองสาม วันแล้วก็ลบออก อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือมากกว่าหนึ่งแพลตฟอร์ม แล้วก็มีอย่างที่เอ่อเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่าก็เหมือนว่าให้มีเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็มีการชักชวนกันมีหน้าม้ามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะตอนนี้
คือเขาพยายามทำให้สมจริงสมจัง
ใช่น่าเชื่อถือค่ะ
อ๋อให้น่าเชื่อถือนะคุณแม่หรือน้องอัฐกรก็เลยหลงเชื่อนะคะคราวนี้ต้องถามทางตำรวจนะท่านผู้กำกับธีรภาสคะในกรณีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเรามีวิธีการตรวจและนำไปสู่การจับกุมยังไงเห็นบอกเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจับกุมได้ใช่ไหมคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็คือเราก็ต้องเริ่มจากแพลตฟอร์มก่อนนะครับแล้วก็เริ่มจากของเส้นเงินของผู้เสียหาย
ค่ะ
นะครับไปสู่ของของบัญชีเป็นบัญชีเป็นบัญชีรับโอนที่เป็นบัญชีม้าแล้วกันนะครับเราก็ได้จากการสืบเส้นเงินนะครับหลักๆแล้วก็เอาแพลตฟอร์มมาไล่ดูว่าจริงๆมันจะมีการใช้ที่ไหนนะครับประมาณนั้น นะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องเส้นเรื่องเส้นเงินนะครับในเรื่องในเรื่องของการสืบสวน
ค่ะ ค่ะอันนี้คือในในแง่ของการสืบสวนแต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ตำรวจไปจับได้นะฮะที่เป็นข่าวแถวคอนโดมิเนียมพระรามเก้านะฮะคอนโดมิเนียมนี้คือได้ทั้งคนร้ายได้ทั้งของกลางเยอะอันนี้เป็นตัวบงการไหมฮะหรือว่าเป็นนอมินียังไงคะ
ครับ ครับผม ครับ เอ่อตรงนี้น่าจะเป็นตัว บงการในส่วนของการจัดหาพวกบัญชีม้านะ ซึ่งกลุ่มของคนคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นด้วยกันอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งจะเป็นคนไทย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งจะเป็นคนจีนมาเป็นคนจีนสัญชาติมาเล
อ๋อ
นะครับที่ที่ที่เข้ามาตรงนี้
ค่ะ
ที่เราตรวจยึดได้ของกลางเยอะแล้วเราบอกว่าเป็นกลุ่มของจัดหาบัญชีม้าเนื่องจากว่าของกลางที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของบัญชีที่เปิดใหม่ๆนะครับ
สมุดบัญชีอะไรอย่างนั้นเลยฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นโทรศัพท์
ค่ะ
มือถือแล้วก็ซิมโทรศัพท์นะครับที่ใช้ในการเตรียมที่จะจัดให้กับกลุ่มของจีนมาเลยที่จะต้อง เดินทางเข้ามาเพื่อจะรับรับซิมหรือรับพวกนี้เพื่อจะไปหลอกต่อนะครับ
อืม
ก็อย่างคนจีนมาเลที่เราจับได้อีกคนหนึ่งก็คือในก๊กที่สะเดานะครับซึ่งเราเราเราจับได้ก่อนที่จะมาค้นที่คอนโดที่พระรามเก้า
ค่ะ
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกุมของนายลีแล้วก็นางสาวนาชนิด
ก็คือมีคนไทยด้วย
ครับมีคนไทยร่วมด้วยครับ
อ๋อในในส่วนนี้นะครับพอเราจับกุมได้แล้วอะนะฮะ
ฮะ
การดำเนินการทางคดี
อืม
นะจนกระทั่งเขาได้รับโทษเนี่ยมีท่านผู้ชมหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันนะฮะอาจารย์เจษฎาว่าเอ๊ะเวลาเขาทำผิดจับได้เนี่ยเขาอยู่ในเรือนจำบ้านเรานานไหมหรือว่าในประเทศออกไปยังไงเขาติดเนี่ยเท่ากับเงินหรือว่าความทุกข์ที่คนไทยเราได้รับไหมฮะท่านผู้กำกับคะ
ครับ
ก็อันนี้ขออนุญาตนำเรียนว่าการที่คนต่างชาตินะครับมากระทำผิดในราชในในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
การรับโทษก็เป็นเสมือนของคนไทยเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะจะถูกผลักดันเนี่ยก็คงไม่แน่นอนก็คือต้องรับโทษตามที่เขาได้ได้กระทำไว้ในในในส่วนนี้เนี่ยจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของการร่วมกันฉ้อโกง
ค่ะ
นะครับแล้วก็นำเข้าพรบคอมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการจัดหาบัญชีม้า ในส่วนที่สองเนี่ยถ้าเราเมื่อเมื่อเราสืบสวนต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีการ ใช้ใช้ใช้แพลตฟอร์มที่ที่หลอกเรื่องหุ้นเรื่องลงทุนเนี่ยนะครับแล้วก็มีการ สัมพันธ์กันมีการโอนเงินหรือว่าอะไรเนี่ยระหว่างระหว่างประเทศ ก็อาจจะเกี่ยวพันไปถึงเรื่ององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติได้ นะครับแล้วก็จะนำไปสู่การฟอกเงินอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แต่เงินส่วนมากของคนไทยเราที่หลอกไปนี่มีโอกาสได้คืนไหมท่านผู้กำกับคะ
อันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนว่ามีโอกาสได้คืนไหมก็มันจะอยู่ในส่วนของขั้นตอนของการดำเนินคดีเรื่องการเรื่องเรื่องฟอกเงินนะครับอันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีในในส่วนของปปงเนี่ยจะเป็นผู้กล่าวหามาร้องทุกข์ช่วยกับเราด้วยแล้วก็ร่วมงานกับเราด้วย
ค่ะ
ในส่วนของปปงเนี่ยจะมีส่วนจะมีกองหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกองการต่างประเทศอันนี้เราก็อาจจะต้องประสานกับทางปปงอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งครับตรงนี้
อืมค่ะอาจารย์เจษฎาคะอย่างคนที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ทางท่านผู้กำกับเล่าให้ฟังนะเป็นบัญชีใหม่ๆเปิดเจอเยอะเลยเนี่ยเขาต้องร่วมรับผิดชอบแค่ไหนยังไงคะเจ้าของบัญชีเหล่านั้นนะคะ
ครับ พอเจอ ข้อเท็จจริงอันนี้ปุ๊บเนี่ย อันดับแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตั้งก็คือว่า เป็นตัวการร่วมด้วยหรือเปล่า นะครับแล้วก็ต้องไปค้นหาถ้าเป็นเพียงบัญชีม้ายืมใช้บัญชีอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้เรามีกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีมีมาตราหนึ่งที่บอกว่าใครก็ตามที่ยอมให้คนอื่นใช้
ค่ะ
บัญชีตัวเองก็จะมีโทษคดีอาญาตามกฎหมายฉบับนี้อยู่ด้วย
อืมค่ะแต่ว่าถ้าเกิดยอมให้ใช้โดยเรารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเช่นเขาอาจจะเอ่อขอยืมนะบัญชีเขาถูกอายัดพอดีมีปัญหาแล้วเป็นคนรู้จักกันทำนองนี้เขายืมให้โอนแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็เอาเงินออกเงี้ยเราจะผิดด้วยไหมคะคือเราไม่ได้มีเจตนา
ก็จริงๆก็ต้องไปดูในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยในทางกฎหมายถ้าบอกว่า ยอมให้เขาใช้เนี่ยนะฮะหมายความว่าทั้งรู้หรือควรจะรู้ โดยทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยถ้าบอกว่ามีใครคนหนึ่งมาขอยืมบัญชีเราเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะสันนิษฐานได้ว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล
อ๋อค่ะ
นะครับ
ไม่ว่าเขาจะแต่งเรื่องบางทีเราก็อาจจะต้องระวังไว้ในยุคนี้
ใช่ครับ
นะคะ อย่างกรณีนี้นะฮะในส่วนของทางท่านรองผู้กำกับภาสกรนะนะที่ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้เสียหายหรือในส่วนของคน มิจฉาชีพนะฮะที่เราจับได้เนี่ยเขาบอกไหมคะว่าการหลอกของเขาเนี่ยเขามีรูปแบบพฤติการยังไงบ้างคะท่านคะ
เออในการหลอกจากแผนพฤติกรรมที่เราดูนะครับ ก็จะพบว่า เป็นการหลอกคนที่มีการศึกษาในเคสของผมนะครับที่ที่ร่วมกันจับเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
จะเป็นการ หลอกลงทุน หลอกคนที่ลงทุนหุ้นอยู่แล้วจริง ๆ ตามโบรกที่ได้รับอนุญาตจากทางกลตเนี่ยแหละครับ
ไม่ใช่คนไม่เคยเล่นหุ้นหรือไม่มีประสบการณ์จะเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่
อ่าไม่ใช่ครับ
อืม
ด้วย
ใช่ อันนี้จะ
ใช่
อ๋อ
แตกต่างนิดหน่อยครับในเรื่องของการลงทุน พอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาตั้งกลุ่มไลน์อย่างที่ท่านผู้ช่วยบอกครับ ตั้งกลุ่มไลน์เสร็จเขาก็จะส่งสัญญาณว่าวิเคราะห์หุ้นเหมือนพวก marketing ที่แนะนำหุ้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
แต่พอแนะนำเสร็จแล้วเขาบอกว่า หุ้นไทยตอนนี้มันอาจจะไม่ ได้ผลตอบแทนที่แม่ไม่น่าลงทุนนะมันอาจ sideway อะไรพวกเนี้ยก็แนะนำไปเทรดที่ต่างประเทศ
ไม่น่าลงทุนอืมค่ะ
พอต่างประเทศปุ๊บทีนี้ก็เข้าทางในเรื่องของ เอ่อหน้าม้าในกลุ่มนั้น ก็แนะนำไปเทรดที่นู่น ซึ่งไอ้โบรกนั้นก็คือเป็นโบรกปลอม
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ มิจฉาชีพก็พัฒนาพัฒนาระบบให้ไปอยู่ใน App Store ใน App Store ไอ้พวกพวกเอ่อ Android หรือพวกเนี้ยที่มันได้รับความน่าเชื่อถือครับ
คือเราดูแล้วไม่นึกว่าจะเป็นของปลอมอย่างนั้นเหรอคะท่าน
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะฝากบอกทางรายการว่า ก่อนที่จะโหลดแอปอะครับ ก็ควรจะดูชื่อบริษัท นิดนึง ก็คล้ายๆว่า confirm อีกทีว่าบริษัทที่ออกแอปเนี่ยครับเป็นบริษัทอะไรมีตัวตนอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ
โอ้ถ้าฟังอย่างที่ท่านรองผู้กำกับพูดนะนะท่านผู้ช่วยอาชินีคะแล้วจะรู้ได้ยังไง <laughs> ว่าจริงหรือหลอกบางทีเราก็ไม่ได้รู้เยอะมากนักนะฮะในรูปแบบของบริษัทแต่พอดูมันมีหน้าตาแพลตฟอร์มที่ดูดีท่านบอกเทคนิคหน่อยสิคะที่จะจับพิรุธมิจฉาชีพให้ได้ค่ะ
ค่ะก็จริงๆตัวกลตเองเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วประชาชนตกอยู่ในความเสี่ยงนะคะ
อือฮึ
เราก็มีเครื่องมือนะคะว่าเวลาที่เราถูกชักชวนลงทุนเนี่ยนะคะก็สามารถที่เข้าไปเช็คในแอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First ได้ว่าผู้ที่เข้ามาแนะนำเราหรือว่าบริษัทนั้นเนี่ยเป็นคนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตหรือเปล่า
อือฮึ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจหรืออะไรตรงนี้เนี่ยเราก็มีการเปิดสายด่วนแจ้งหลอกลงทุนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสองศูนย์เจ็ดกดสองสอง หรือว่าตัว
อือฮึ
Scam Scam Alert นะคะ at sec dot or dot th นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพอเราได้รับการแจ้งตรงนี้มาจากเบาะแสตรงนี้มาเนี่ยเราก็จะดำเนินการปิดกั้นนะคะการเข้าถึงนะคะกับแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ตั้งแต่เราเปิดศูนย์มาเมื่อพฤศจิกาปีหกหกเนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีการปิดกั้นได้เนี่ยมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่แจ้งเรามาทั้งหมดนะคะ
นี่ขนาดปิดไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ จากที่เราแจ้งมา
โอ้โหนี่ถ้าปิดไม่ได้นะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาแจ้งเรามาปุ๊บ พอเราปิดเนี่ยเขาก็ไปเปิด ยู อาร์ แอล ใหม่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันที่ที่ที่เราจะต้องแบบต้องติดตาม แล้วก็พยายามปิดกั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้อะค่ะ
ค่ะท่านผู้กำกับธีรภาสครับถ้าเกิดเขาเขามีชื่อบริษัทอย่างที่บอกนะฮะ
อืม ครับ
แล้วไปตรวจเอ้ามันมีชื่อจริงนะแล้วมีโอกาสไหมฮะว่าในชื่ออย่างนั้นจริงๆก็ยังเป็นหลอกอีกมีไหมฮะ
อ่า มีครับ ก็ยังมีอีก คืออย่างนี้ฮะสมมุติว่าอย่างเคสของผมเนี่ย
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
อ่าเป็นการเกี่ยวกับเรื่องการเทรดหุ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าในการโอนเงินเข้ากับบัญชีบัญชีแรกเนี่ยหรือว่าบัญชีม้าจากผู้เสียหายเนี่ยจะเป็นบัญชีเป็นเป็นบัญชีบริษัทบัญชีเป็นบัญชีหจก
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยขออนุญาตเอ่อนิดนึงว่าตรวจสอบบัญชีปลายทางก่อนว่าชื่อบริษัทเนี้ยเกี่ยวข้องกับที่คุณจะไปลงทุนไหม
แล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงล่ะคะว่าชื่อบริษัทนี้เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เราจะไปลงทุนไหม
เอ่อ เอ่อจริงๆอ่ะจากจากจากที่กลตแนะนำส่วนหนึ่งก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าในใน
ดูยังไงคะ ค่ะ อ่าฮะ
ใน Google หรือว่าใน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 เอ่อ เว็บไซต์ของของบริษัทแม่ก็ดีเนี่ยอย่างเช่น Aurora หรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับที่ที่นั่นเนี่ย
อือฮึอือฮึ
เขาก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่ว่าอะไรที่มันเป็นของแท้และอะไรที่เป็นของปลอม สมมติสมมตินะครับประมาณเนี้ยอ่าอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ เราต้องพยายามหาวิธีนะฮะอาจารย์เจษฎาที่ที่จะป้องกันนะฮะคุณอัฐกรคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ค่ะเนี่ยพอฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังเจ้าหน้าที่กรตหรืออาจารย์เจตนักกฎหมายอธิบายแล้วนะฮะถึงถึงการระวังภัยหรือว่าการดำเนินการคุณอัฐกรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมยังไงไหมที่เราลงทุนไป แปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยค่ะ
อ่า สอบถามยังไงเดียวว่าอ่าคืออยากรู้จักเนี่ยคือ อยากให้เร่งรัดคดีนิดนึงว่ามันไปถึงไหนแล้วบ้างครับ คือ
อืม
ไม่ทราบว่า เอกสารทางธนาคารส่งไปหรือยังก็ยังไม่รู้เพราะโทรไปถามทางท้องที่แล้ว ท้องที่ก็ยังบอกว่ายังไม่รับเอกสารเลยประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่อาจารย์เจษฎาครับเวลาเป็นคดีความนี้มันต้องอาศัยเอกสารจากธนาคารใช่ไหมอาจารย์
ครับจริงๆในกฎหมายป้องกันอาชญากรรมเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็ก็ให้มีกระบวนการขั้นตอนอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะฮะ เอ่อมันต้องด่วนทันทีเพราะเงินพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันใช้โอนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ยหายหมดเลย
อืม
นะฮะหายไปอยู่ต่างประเทศหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือพอโดนรู้ตัวว่าทันทีเนี่ยนะฮะ ให้รีบแจ้งธนาคาร นะครับธนาคารเขาก็จะ ฟรีซเงินเอาไว้ชั่วคราวแล้วก็รีบไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไปแจ้งความไปอายัดต่อเพื่อให้มันมีระยะเวลาที่ยืนยาวมากขึ้นอีกหน่อยแล้วก็ค่อยตามล่าตัวกันทีแรกนะครับต่อไปนะฮะทีนี้กระบวนการพวกเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการค้าหุ้นการระดมทุนทั้งหลายเนี่ยโดยหลักการเนี่ยอยู่ในกฎหมายของกลต
ค่ะ อือฮึ
คนที่จะทำหน้าที่ได้จะค้าหุ้นชวนชักชวนลงทุนได้พวกนี้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตของกลต เพราะฉะนั้นพออยู่ตรงนี้เนี่ยจับจุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอมีคนมาชวนเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นบ่อยเลย
ค่ะ
น่ากลัวมากช่วงนี้เนี่ยอาศัยคนที่มีชื่อเสียง
อาจารย์นิเวศบ้างอาจารย์ไพบูลย์บ้างที่เป็น
เยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
เซียนหุ้นนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วก็ชักชวนมาบอกว่าโอ้โหมามีหุ้นกำไรแน่นอนมีเอ่อ ชักชวนล่อให้คนเราเนี่ยมาติดกับในส่วนเหล่านี้เพราะฉะนั้นจริงๆคนเหล่านี้เนี่ยถ้าถ้ายิ่งเขามีชื่อเสียงนะมาชวนลงหุ้นอย่างนี้เนี่ยนะยิ่งติดคุกยิ่งยิ่งเสียหายใหญ่เพราะฉะนั้นโดยโดยหลักการแล้วคนพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องได้รับอนุญาตจากกลตซะก่อนเพราะฉะนั้นเช็คกับกลตได้เลยตามเว็บตามเว็บไซต์ที่ว่าโทรไปถามเลยนะฮะแล้วก็รายชื่อบริษัทก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปเชื่อ
อ่า ค่ะ อือฮึ
เราติดต่อกับบริษัทนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเคสนี้เนี่ยระบุชื่อมาว่าชื่อนี้นะครับ
ค่ะ
เวลาโอนเนี่ยต้องเข้าชื่อนี้นะครับ
อืม
ถ้าเปลี่ยนชื่ออื่นเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า กำลังจะโดนละ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นจุดที่เห็นชัดเจนที่สุด
สังเกต
ครับผม
อืม
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวในส่วนนี้นะคะคุณอัฐกรเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องประสานกับทางโรงพัก
ใช่ใช่ครับ
อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าธนาคารก็น่าจะมีขั้นตอนแต่ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำนองนี้นะฮะท่านผู้ชมอย่างแรกที่ต้องทำคือติดต่อธนาคารก่อนที่จะไปตำรวจด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ครับ
นะอันนี้จะช่วยได้นะอย่างดีคุณแม่รัตนาแม่รัตนาอยากจะบอกกล่าวอะไรไหมเราโดนมิจฉาชีพหลอกลวงคราวนี้บอกถึงผู้สูงอายุด้วยกันไหมหรือว่าลูกหลาน
มันมันมันสงสัยหลายอย่างนะคะ ที่เขาลงมาเนี่ยนะคะเป็นชื่อของเขาโดยตรงเลย แล้วก็เป็นเนี่ยเปิดดูได้เลยมีเยอะมากเลยของของคุณวิกรมนะแต่แต่พอเราโทรไปเนี่ยคนที่รับสายเนี่ย
อือฮึ
มันมันไม่ใช่อ่ะที่ตรงนี้แหละที่ทำให้เราไม่มั่นใจเลยไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน และยิ่งถ้าคนมีอายุด้วยกันแล้ว ร้อยทั้งร้อยละค่ะ
อืม
อืม
พอโทรไปแล้วเขาก็รับ แล้วเขาก็บอกด้วย เขาก็คุย
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาหลอกเราเนาะอืม
ใช่เขาเขาก็คุยเหมือนเขาคือเป็นพนักงานของบริษัทเป็นอะไรเรียบร้อยอยู่ตรงนั้นนะคะ
เข้าใจนะฮะอันนี้ก็คือที่
ถ้าถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วร้อยทั้งร้อยอะยาก
ฉะนั้นผู้สูงอายุอย่าเพิ่งลงทุนดีไหมฮะคุณแม่เราไปทำบุญดีกว่าไหมฮะ
ใช่ <chuckles>
อ่ะบางคน
ก็ไม่รู้จะทำยังไง <chuckles>
นะบางคนก็บอกว่าเราก็อยู่บ้านเราก็อยากหารายได้เล็กๆน้อยๆใช่ไหมฮะอันนี้ดิฉันเข้าใจแต่ว่าใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลนะฮะก็อาจจะต้อง หมั่นพูดเรื่องนี้ให้ท่านฟังบ่อยๆนะฮะเอาเรื่องคุณแม่รัตนาไปบอกกล่าวกันก็ได้นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันทางกลตอยากฝากเตือนทิ้งท้ายยังไงบ้างไหมฮะเชิญเลยค่ะท่านผู้ช่วย
ค่ะ ก็อยากที่จะให้ตัวประชาชนเองเนี่ยนะคะ เวลาที่ถูกชักชวนลงทุนเนี่ยนะคะ ก็ให้มีปุ่มเอ๊ะนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าคนมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ย อันนี้ให้ ให้ ให้ระมัดระวังเลยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่แน่ใจตรงไหน หรือเอ๊ะตรงไหนไม่แน่ใจตรงไหน ติดต่อกลตหนึ่งสองศูนย์เจ็ดกดสองสองค่ะ
หนึ่งสองศูนย์เจ็ดกด
สองสองค่ะ
สองสองนะคะแล้วตำรวจล่ะคะตำรวจอยากฝากเตือนยังไงบ้างไหมคะท่านผู้กำกับคะ
ก็อย่างที่ทางท่านพิธีกรเรียนไปนะครับว่าการลงทุนก็ขอให้มีการวิเคราะห์ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามันดูแล้วมันเสี่ยงก็อย่าไปลงทุนนะครับ
อืม
ในส่วนของตำรวจจะมีสายด่วนหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือศูนย์
ค่ะ
เอ โอ ซี ของของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่จะใช้ในการร้องทุกข์หรือว่าร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องคดีหลอกหลอกออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับผม
ค่ะนั่นหมายความว่าก่อนจะลงทุนโทรมาคุยกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือว่าโทรมาคุยกับกลตก่อนก็ได้ว่าคุณวิกรมเขามาชวนป้าอย่างเงี้ยป้าจะไปดีไหม
ค่ะ ค่ะ
นะ ใช่ไหมคะคุณป้าคะ
แต่หนึ่งสี่สี่หนึ่งติดยากมาก
อืม
ติดยากมากติด
คนโดนหลอกเยอะนะฮะคุณป้าคนก็เลยโทรเข้าไปเยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาก็อาจจะต้องขยายเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ใช่คนโดนหลอกเยอะ ใช่ครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยคู่สายแล้วครับเพิ่มมาแล้ว
อ่ะ งั้นดิฉันแถมให้อีกสามเบอร์นี่เลยค่ะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่งถึงสาม โทรมาทางนี้ด้วยก็ได้นะฮะเราก็มีข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ของกลตของตำรวจที่มาบอกเล่านะฮะเราจะได้ให้คำปรึกษาด้วยอีกทางหนึ่งนะแต่ยังไงก็ตามวันนี้นะเราช่วยกันเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนตราบใดที่มิจฉาชีพยังมาหลอกลวงพวกเราก็ต้องเตือนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะต้องขอบคุณนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางกลตด้วยแล้วก็คุณแม่รัตนาและน้องอัฐกรด้วยนะฮะขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะช่วยเหลือกันนะท่านผู้ชมค่ะช่วงหน้าค่ะมาติดตามนะเรื่องของคนรักสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องหมานะฮะพอได้ยินข่าวว่าน้องหมาถูกทารุณกรรมนะฮะถูกวางยาเบื่อหลายคนบอกโอ้โหน้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัวเกิดมาเป็นหมาก็ลำบากแย่อยู่แล้วนะฮะยังถูกคนทำร้ายอีกนะฮะติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ